วันนี้ผมก็ต้องมาพูดนะครับว่า ก็ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฝากถึงรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนะครับว่า มีพี่น้องข้าราชการตำรวจสน.พลับพลาชัย1ร้องเรียนชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมาว่า ในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา หลายเดือนแล้วนะครับ ผู้กำกับสน.พลับพลาชัย1ได้มีการ ติดต่อจากเจ้าของสร้างหนังนะเจ้าของในการสร้างหนัง มาขอใช้พื้นที่ในสน.พลับพลาชัย1เพื่อจะทำการ มีการ เรียกว่า ทำฉากแสดงหนังนะ จึงต้องขอใช้พื้นที่ของสน.พลับพลาชัย1ปรากฏว่ามีการ เรียกค่าใช้จ่ายในการดูแลพื้นที่3วันจำนวน 600,000 บาท อันนี้เป็นตำรวจ ของสน.พลับพลาชัย1ร้องเรียนเรามา จริงเท็จเราไม่ทราบ แต่ ตำรวจร้องมาเราจึงมาบอก ท่านรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ท่านทิติแสงสว่างให้ทราบว่า มีพี่น้องข้าราชการตำรวจในสน.พลับพลาชัย1ได้ร้องมาว่า ผู้กำกับสน.พลับพลาชัย1ได้มีการเรียกเก็บเงินเจ้าของโรงสร้างหนัง 600,000 บาทในช่วงของตรุษจีน แล้วก็อม ไม่แบ่งให้กับพี่น้องตำรวจในโรงพัก ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสืบสวนสอบสวนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปราบปรามที่ส่งเจ้าหน้าที่ไปอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของแสดงหนัง จำนวนเงิน 600,000 บาททะเลาะกัน เถียงกันลั่นโรงพัก พี่น้องประชาชนครับ ในพื้นที่ของตำรวจนครบาลมีการเรียกเก็บเงินเจ้าของโรงหนังเจ้าของโรงสร้างหนังไม่ใช่โรงเจ้าของโรงหนังเจ้าของโรงสร้างหนัง 600,000 บาท และผู้กำกับอม มีการตกลงตอนแรกจะมีการแบ่งให้กับฝ่ายปราบปรามมีการแบ่งให้ฝ่ายสืบสวนแล้วก็ส่งเจ้าที่ไปดูแลทั้งฝ่ายจราจรด้วย ปรากฏว่าผู้กำกับอมคนเดียวไม่ให้ใครเลย ต่อมายังไม่พอ มีการ ทำเรื่องเสนอขอเบิกเงินรางวัลนะครับ ค่าล็อกล้อคือค่าปรับจราจร ของตำรวจจราจรที่เสนอผู้กำกับสน.พลับพลาชัย1ปรากฏว่าด้วยความที่ไม่พอใจที่ถูกร้องเรียนเรื่องของเงิน 600,000 บาท ผู้กำกับสน.พลับพลาชัย1ก็ไม่ยอมเซ็น จนกระทั่งผมได้มีการ ร้องไปยังท่านรองผบชน.ให้กราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทราบว่า มีการไม่ยอมเซ็น ไม่เบิกเงินของตำรวจท่านผู้น้อยที่เป็นรางวัลสินบน ที่ได้จากการ จับกุมพรบจราจร พอเรื่องถึงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ทางผู้การ ของที่ดูแลรับผิดชอบสน.พลับพลาชัย1ก็ได้สอบถามผู้กำกับสน.พลับพลาชัยว่าทำไมถึงไม่ยอมเซ็น รางวัลนำจับให้กับตำรวจชั้นผู้น้อยของโรงพักสน.พลับพลาชัย1 ผู้กำกับก็บอกว่าไม่ติดอะไรครับ หลังจากผมร้องปั๊บก็เซ็นให้ทันที เรื่องนี้เป็นที่โจทย์ขานของตำรวจสน.พลับพลาชัย1แล้วก็พื้นที่ในนครบาลเป็นอย่างมาก เราจึงนำเรื่องนี้มาสู่คนฟังว่าผู้กำกับ 600,000 บาทที่เอาไปผมไม่ว่าหรอกนะครับนะเพราะได้มาโดยเสน่หา ได้มาโดยการอำนวยความสะดวกของ ผู้กำกับสน.พลับพลาชัย1กับ บริษัทที่รับจ้างสร้างหนัง แต่เงินควรจะแบ่งให้กับลูกน้องบ้าง เพื่อจะได้เป็นเงินกองทุนในการสืบสวนสอบสวนในการอำนวยความสะดวกด้านกำลังใจให้กับตำรวจจราจรบ้างให้กับตำรวจสืบสวนตำรวจสอบสวนค่ากระดาษก็ยังดี 600,000 บาทเอาไปแบ่งกันบ้างให้เขาสัก 300,000 ตัวเอาไว้สัก 300,000 ก็พอแล้วมั้งนะเรื่องนี้ไม่อยากร้องแต่เล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องประชาชนจริงเท็จไม่รู้แต่ตำรวจสน.พลับพลาชัย1ร้องเรียนมา จึงแจ้งให้ทราบ เรื่องต่อมา เป็นเรื่องที่ตำรวจทั่วประเทศ จำนวนมาก ที่ผ่านมรสุมชีวิต ในการใช้อำนาจของผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตร.ผ่านพ้นวิกฤตในการถูกกดขี่ข่มเหง ในการถูกด่าทอในการเรียกมาพบ เมื่อไม่ได้ดังใจในงานจราจร ทุกคนก็คิดว่า ทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้ว ก็จะไม่มีใครขึ้นมาอีกแล้ว ทุกคนก็ทำงานอย่าง สบายใจ พอท่านรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า ตำรวจพื้นที่ไหนทำให้รถติด รักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรก็จะทำการย้ายผู้กำกับถ้า ไม่ใส่ใจดูแลให้รถติด ผมอยากจะกราบเรียนท่าน รักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ วิสัยทัศน์ของ ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ ที่มีคนพูดไว้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าใครเป็นคนพูด วิสัยทัศน์ของท่านรู้ไหมครับว่า ประเทศไทยมีการแก้เรื่องจราจรเนี่ยมาชั่วอายุคนแล้ว ยังไม่เคยมีเทวดาคนไหนสามารถแก้ปัญหาเรื่องจราจรติดขัดในกรุงเทพมหานครได้เลย ผมคิดว่าท่านจะต้อง 88 สน.ท่านต้องย้ายผู้กำกับทั้งหมดอะถ้าท่านคิดว่านะครับนะ ถ้าท่านคิดว่าการจะต้องย้ายผู้กำกับทุกสน.เนี่ยถ้ารถติดเนี่ยผมว่าท่านต้องย้าย 88 สน.นครบาลแน่นอนเพราะไม่มีเทวดาคนไหนแก้ปัญหาเรื่องจราจรรถติดได้ นะครับ ในการสู้คดีกันเนี่ยนะครับ ผมมั่นใจว่าผมไม่แพ้แน่ในคดีแตงโมเนี่ยนะครับ เราได้เตรียมผู้เชี่ยวชาญนะครับผมบอกให้เลยว่า ผมจะเชิญออกหมายเรียกนายแซนขึ้นศาลแน่นอนในฐานะพยานของผม นายแซนเป็นพยานที่ผมจะต้องเอาขึ้นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยในคดีศาลอาญาทั้ง3คดีหรือจะกี่คดีที่ผมถูกฟ้องมาผมจะเอานายแซนขึ้นศาลในฐานะพยานปากแรกที่จะมา ซักค้านถามด้วยเหตุผลว่า ในการที่แตงโมจับขาคุณแซน แล้วตกจากกลับเรือด้านซ้าย นะครับที่คุณแซนแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะหรือให้การต่อพนักงานสอบสวนและพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งหลงเชื่อนะว่าสิ่งที่คุณแซนพูดเป็นความจริงนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราจะพิสูจน์คดีแตงโมกันใหม่ ในคดีของผมที่ผมถูกฟ้องมาทั้งหมด6คดีนะในคดีแตงโมทั้งหมด6คดีจะมีการสู้กันที่ศาลอาญาตอนนี้3คดี พี่น้องประชาชนครับ ผมก็อยากจะดูเหมือนกันว่าการสืบคดีที่ศาลนนทบุรีในคดีแตงโมนะครับที่มีการสืบตั้งปี668นะถึงปีหน้านะ กับของผมที่จะมีการสืบพยานในคดีแตงโมเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ในคดีแรกที่มีการ จะขึ้นศาลกันแล้วนะครับนัดพร้อมสืบพยานนะครับนะ จะมีการขึ้นศาลกันเดือน ในเดือนกันยายนนะครับ นัดแรกนะครับก็จะมีการสืบโจทย์นะครับนะสืบโจทย์ วันที่3กันยายน3ถึง6กันยายน สืบโจทย์นะครับแล้วก็10ถึง11นะครับ10ถึง11สืบโจทย์ฝั่งจำเลยสืบ12 13 17 18นะครับนะ4วัน18กันยา ขึ้นชกกันในคดีแตงโม แล้วก็พิพากษาก็คงประมาณปลายเดือนตุลา นะครับ เราจะได้รู้กันว่าระหว่างคดีแตงโม ที่ เราโดนยัดข้อหาเนี่ยในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานกับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ย นะครับผมก็เตรียม หมอนะครับ นะคุณหมอนิติเวชของ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต2ท่านนะครับ ท่านแรกเป็นคุณหมอที่พบศพแตงโม ท่านที่2ก็เป็นคุณหมอนิติเวชของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน นะครับการผ่าพิสูจน์ศพนะในคดีแตงโม ท่านที่3นะครับก็เป็นคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมเกี่ยวกับเรื่องของบาดแผลนะครับที่รอยมีเราเรียกว่ารอยบาดแผลที่มีของมีคมบาดนะครับนะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน GPS ที่มีตั๋วนะครับเรียกว่ามีใบรับรองระดับประเทศนะครับที่สามารถพิสูจน์ด้าน GPS ได้ ท่านที่4ก็เป็นวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านการขับเรือสปีดโบ๊ทนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเรือสปีดโบ๊ท จำนวนหลายลำนะครับนะแล้วก็เป็นวิศวกรด้วยนะครับเครื่องกลที่จะมาเบิกความในเรื่องของการตกเรือของน้องแตงโมว่าเป็นไปได้ไหมที่จะโดนใบพัดเรือ นะครับ นะ ท่านที่5นะ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรือครับที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า สิ่งที่คุณแซนพูดไม่เป็นความจริงนะครับนะ แล้วก็ ยังมี ผู้เชี่ยวชาญที่เราเตรียมไว้ทั้งหมด ไม่ต่ำกว่า10 ปาก นะรวมได้ไม่ต่ำกว่า10 ปากนะครับ ที่เราจะมาใช้ในการสืบโดยเฉพาะคดีแตงโมผมมั่นใจตัวผมเองมากเพราะว่า รู้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายนะ จนกระทั่งส่งสำนวนไปยังอัยการนะครับนะ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญของอัยการ อดีตอัยการศาลสูงนะครับที่รู้ความจริงเรื่องคดีแตงโมที่มีการล็อบบี้อัยการอย่างไรนะครับมาเบิกความด้วยนะในคดีแตงโมนะครับว่ามีการทำหลักฐานเท็จกันอย่างไรในคดีแตงโมนะ สิ่งต่างเหล่านี้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศไม่ต้องเป็นห่วงนะว่า ในคดีแตงโมมันจบเพียงแค่ แม่รับตังค์แล้วก็เลิกไม่ใช่นะครับ